ชีวิตล่าสุดไมค์ ภิรมย์พร ไร้งานนับปีอยู่กินที่จังหวัดอุดร สลัดคราบนักร้องดัง อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ชื่อดังอย่างไมค์ ภิรมย์พร เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย แต่ว่าเริ่มหยุดทัวร์ โดยหนุ่มไมค์ได้ให้สัมภาษณ์เผยสาเหตุไว้ว่า จริงๆแล้วที่ผ่านมาตนไม่ค่อยได้ออกงาน ไม่ได้รับงานมาเป็นปีแล้ว เพราะว่าตัวเองหยุดทัวร์ เดินทางมาทั้งชีวิตก็อยากจะพักผ่อน อายุมากขึ้นแล้วลูกๆก็อยากให้พักผ่อนบ้าง แต่จริงๆก็ไม่ได้ห่างหายไปเลย ยังมีไปอยู่ที่บ้านสวนปลูกผักเก็บผัก มีภาพให้แฟนเพลงเห็นชีวิตตน แต่ก็มีคนติดต่องานร้องเพลงมาบ้าง แต่บอกขอหยุดพักยังไม่รับงาน เอาไว้ปีหน้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยๆวางแผนกันต่อไป บางคนก็บอกว่าพี่ไมค์เกษียณ แต่จริงๆไม่ได้เกษียณ แต่ว่าหยุดรับงาน